ลงไม่ได้นี่หว่าอย่างนี้
ผมออนในโทรศัพท์
ไม่ใช่หรอติดกวนตีนที่แบบบอกพี่ให้
ออนในโทรศัพท์เลย
ใช่มากวนตีน
พี่เฉิน
จ๋า
เมื่อเช้าบางจะเอามันออกแก๊งอยู่มันจะร้องไห้
ทำอะไรครับ
อ๋อมาเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ
อยู่พี่ไว้
ครับเดี๋ยวเรียกฮานะมาหา
เรียกฮานะมาหา
ไม่
ทำไมเรียกฮานะ
มึงรู้ป่าวว่าแกล้ง
โอ้โห
มาหา
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยโอ้โหมาแบบมาตึงเลยอ่ะกูแบบ
ฮาจะได้มาถ่ายเงินเฮียเฉินไง
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงโทษพี่เชนเลยพี่เชนบอกกูเฮ้ยมึงเอาหนักๆกันมึงเอาสุดเลยนะเว้ย
เจอฮานะปวดหัวดิ
อ่ะ พูดแบบนี้หนูฟ้องฮานะแป๊บ
คือออกแก๊งกู
โอ้ยไม่ต้องฟ้องเสียงแป่นกว่าเดิมอีกทีนี้
โหทำใจไม่ได้กูขออาวุธหายดีกว่าเอาตรงๆอ่ะ
<laughs>
ในประเทศไว้
เดี๋ยวเทพพี่ มึงเข้าไป
ฮานะไม่อยู่เฮียรอดไป
ขอบคุณพระเจ้า
เฮียเฉินขอเงินเปลี่ยนชุดหน่อยได้ไหม
โอ้โหโจชัดๆเมื่อกี้ฟ้องฮานะอยู่เลยไม่ให้
นะหนูไม่ฟ้องละหนูจะพูดว่าเฮียเฉินคิดถึงฮานะมาก
ไม่ได้ หรือว่ามาขู่อด
หนูไม่คู
หนูขู่ไปแล้ว
งั้นหนูเรียกฮานะมาจริงนะเอาดิ
เอาดิฮานะไม่อยู่เรียกดิ เอาดิเรียกดิเรียกดิเรียกสิ
เรียกไม่ได้ก็ฮานะไม่อยู่
เออก็ถูกไงก็สมควร
เฉินขอ200ได้ไหม
นี่มึงอีกตัวเนี่ย
215พี่
เอาแบบอะไร
215พี่
กระเป๋า77ครับ
ไม่
นะเฮีย
เขาหาจะฟ้องฮานะทำไมต้องให้
สวัสดีครับพี่เลิฟ
ตอนแรกจะให้แหละถ้าไม่แบบมาขู่อะแต่ขู่ไงขู่อดแล้ว
ไม่คุยแล้วหนูขอโทษ
ไม่ทันแล้ว เราขู่ไปแล้ว
อ่า
เอ้ยพอนี่แฟนมึงไม่ใช่เหรอวะ
พี่เลิฟน้องเลิฟครับ
เลิกกันแล้วเหรอ
ครับนานแล้ว
จริงเหรอ
ครับเฮียตกข่าวนะ
ไปเลิกกันตอนไหนอะ
นานมากแล้วครับ
แล้วทำไมถึงเลิกอะ
ถามพี่เลิฟหนูเลย
ทำไมถึงเลิกอะ ไม่ถามทันเดอร์อะทำไมถึงเลิก อาทันเดอร์ไปถึงเลิกอ่ะ
ครับถามพี่เลิฟหนูเลยเฮียเฉิน
ตอบดิให้ค่าเปลี่ยนชุด
ครับเลิกเพราะไม่ค่อยมีเวลาตรงกันครับ
หมายถึงว่าทันเดอร์มีคนอื่นเหรอ
หนูไม่มีครับพี่เขามี
ที่ได้ข่าวมาพรบอกว่าทันเดอร์มีคนอื่นนะ
หนูไม่มีครับหนูมีแต่ป๊าป๊าหนูไม่มีคนอื่น
หมายถึงว่ามีคนคุยเยอะอะ
ไม่มีครับไม่เคยมีครับ
ก็ไอพรบอกทันเดอร์คุยเยอะ
ตอนไหนครับไม่เคยนะครับคุยก็คุยแค่คนเดียว
แต่บอกคุยคนเดียวเวลามันอยู่แต่ถ้าเวลามันไม่อยู่คุย
มาอันนี้เฮียเฉินใส่ไฟหนูแล้ว
20 กว่าคน
พี่เฉินเล็กแหละเอา200ขึ้นไป
เอ้ยอะไรอะเป็นอะไรของมึงอะไม่พอใจอีกอะไรของมึงเนี่ย สรุปเลิกกันเพราะอะไรไอพร ว่าไอพร ไอพร
ผมพี่เฉิน
ก็ถามตอบได้ตอบไม่ได้เหรอถามนี่ไม่ได้ถามไม่ได้เลยกูถามเรื่องมึงไม่ได้ใช่ไหม
พี่เสียงขาด
สรุปว่าโอเคมึงจะไม่ตอบกูโอเคได้ มึงจำวันนี้ไว้แค่นั้นน่ะ
ไปครับ
เสียแรงไอ้สัตว์เสียแรงจริง สรุปว่ายังไง
อะไรวะพี่
อ่ะสรุปว่าไงถามว่าถามไม่ถามว่าเลิกเพราะอะไรกูอยากรู้แค่นั้นแหละไม่ได้ว่าอะไร สรุปเลิกเพราะอะไรเนี่ย ว่าไอพร ไอพร โอเคมึงเบ้าใส่กูโอเคสัตว์ได้
ไม่ผมเลือกชุดอยู่เรื่องพี่
อ่ะกูถามเลิกเพราะอะไร เอายังไงเนี่ย เลิกเพราะอะไรไอพร เลิกเพราะอะไรอ่ะ ไอพร
ครับพี่
เลิกเพราะอะไร
อะไรนะ
เลิกเพราะอะไร
ผมมีคนอื่น
มึงมีคนอื่น
เขาจบไหม
มึงมีคนอื่นตอนไหนวะ
ครับขอเงินด้วยเฮียเฉิน
มึงมีคนอื่นตอนไหนวะ
อะไรนะ
ตอนที่หนูไม่ว่างครับ
แล้วเขาจับได้เหรอ
ครับน้องมาบอกอายุมาบอก
โกหกเปล่าไอพรไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอก
ครับไม่รู้อะแต่มีคนมาบอก
งั้นให้โอกาสพรมันหน่อยดิ
ไม่ให้โอกาสครับ77ครับเฮีย
อย่าเพิ่งดิคุยก่อนเรื่องนี้ก่อนเอาเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
เขามีคนอื่นไปแล้วเฮียจะมาให้โอกาสอะไร
มันมีคนอื่นอะไรมันไม่มีหรอกไอพรน่ะ
มันต้อง move on แล้ว
แต่มันไม่เคยมีใคร
ไม่เคยมีอะไรเฮียเขาลงรูปทวิตหวานปิ๊ว
มาบอกถึงทันเดอร์มาช้าแต่กำลังทันเดอร์เดอร์
ไม่เด้ออะไรทั้งนั้นนะเฮียอย่ามึน
เอายังไงเนี่ย สรุปคือไงเนี่ย
เราจบกันได้ดีใช่ไหมคะพี่เลิฟ
ครับ
คนเสียใจมันจะพูดอะไรได้วะใช่ไหมพรแม่งร้องน้อง
หนูโดนทิ้งฮัลโหลเฮีย
จ้าพรน้องรักบอกพี่ดิมึงเจ็บใช่ไหม
ครับพี่
มึงเจ็บใช่ไหม
ครับ
แต่กูเข้าใจมึงน้อง
เฮียฮัลโหลหนูเป็นคนโดนทิ้ง
คนเราอะถ้าเกิดมันมีรักดีไม่ได้อะเราก็เลิกรักดีไว้น้อง
ต้องเป็นคนชั่วใช่ปะ
ถูกรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา แต่ถ้าเธอรักเขาอะเราคงรักตัวเองไว้น้อง
ชี้อ่ะ
เป็นไง
ขออนุญาตโพสต์
เฮีย
เปล่าพอดีหาจังหวะลงได้เฉย
อย่าเนียน 77
เมื่อกี้ตอนแรกจะตายอยู่แล้วแต่กูหาจังหวะลงได้เฉยเลยเมื่อกี้
หัวไวเหมือนกันเลยเนี่ย
นิดหน่อยน้อง
ครับเฮียกระเป๋า77
เอาเคลียร์ก่อนแล้วทำไมถึงต้องทิ้งมัน <laughs> หาจังหวะลงได้เฉยอยู่ในหัวแล้ว
เฮียฟังหนูจริงป่ะเนี่ยหนูบอกว่าเขาทิ้งหนู พี่เลิฟหนูทิ้งหนู
ถ้ามันทิ้งหนูมันคงไม่มายืนร้องไห้แบบนี้หรอก
ร้องไห้อะไรเขายิ้มอยู่เลยเนี่ย
แล้วมันจะเป็นต้องร้องไห้เราเห็นเหรอ ผู้ชายมันก็มีจุดอ่อนแอปะ
เฮีย หนูโอ๊ย
ดูโอ้แล้วดูไปโอ้กับใคร
โอ้กับเฮียเนี่ยแหละ
สรุปยังไงเนี่ย
พี่ช่วยพูดอะไรหน่อยได้ป่ะทำไมต้องให้หนูพูดคนเดียว
พี่ก็พูดอยู่เนี่ย
หมายถึงพี่พรน่ะ
เอาก็ไปพูดชื่อ สรุปยังไงเนี่ย
หนูไม่ได้เหมือนเฮียนะอยากมีหลายแฟนอ่ะ
พี่ไม่ได้อยากมีหลายแฟน ไปถามแฟนดีกว่า ว่าทำไมชอบทำให้พี่มีหลายคน
โน้ คงเกิน
สรุปยังไงเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่หนูจะได้ตังค์อะ
สรุปยังไงเนี่ย
ไม่ยังไงเฮียเฉินมันจบไปแล้ว
ทำไมมันถึงจบอ่ะ
มันจบได้ดีครับ
มันไม่มีคำว่าจบไม่ดีหรอก คนที่ทิ้งไปนั่นแหละก็พูดอย่างนี้ได้ทุกรายอ่ะ
หนูไม่ได้เป็นคนทิ้งฮัลโหลเฮียเข้าใจหนูปะเนี่ย
หนูทิ้งมันเพราะมันร้องไห้
พี่พูดอะไรหน่อยได้ไหม หนูจะได้เงินแล้วรีบๆไปอะพี่พร
สรุปยังไงเนี่ย พี่ถามเราเนี่ยเราไปพอไม่ต้องตอบเอ้าสรุปยังไงเนี่ย
ยังไงครับ
เราทิ้งมันทำไม
หนูก็มีคนใหม่แล้วครับ
ไม่คิดว่ามันเสียใจเหรอ
เขาคงไม่เสียใจเขาเพราะเขาก็ไปมีคนใหม่
มันไม่เคยมีใครใหม่หรอกมันก็อยู่ที่เดิม
มันมีฮัลโหล เฮียก็ปกป้องน้องเฮียดีถูกปะล่ะ
ยังไม่ได้ปกป้องถ้ามันผิดเดี๋ยวก็ว่ามันผิดแต่นี่มันไม่ได้ผิดไง
ก็มันผิดอยู่เนี่ย
คือถ้ามันผิดอ่ะพี่ไม่เถียงนะ จริง
ก็เขาผิดอยู่เนี่ยเฮีย
จริงพี่จะไม่เถียงแทนมันเลยเว้ยแต่มันไม่ได้ผิดเว้ย
ใช่ดิเฮียเคยเจ้าชู้มาก่อนเฮียก็พูดได้ดิ
อย่าพูดว่าเฮียเจ้าชู้นะ
ที่เขา ก็เข้าข้างกันถูกปะล่ะคนเจ้าชู้อ่ะ
ผู้หญิงส่วนมากคิดแบบนี้เอาไว้พร
ไม่ได้พี่เขามองเราเป็นตัวร้ายตลอดอ่ะ
ก็ใช่ไง ไปเถอะคนสวยเดี๋ยวคนรวยก็รอนานเดินออกไปเถอะ
ครับ77ครับไม่รวย
สุดท้ายเธอมาแค่คนที่เดินผ่านมาแล้วก็เดินผ่านไป
อย่าให้หนูเรียกหาน้ำมาละกันหนูไม่เอาแล้วก็แค่เงิน200
เฮ้ยเดี๋ยวกลับเคลียร์มาดิ
ครับ
ยังไงเนี่ยสรุป
มันสรุปไปแล้วเฮียเปลี่ยนเสร็จแล้วหล่อจังเลย
ให้โอกาสมันได้ไหม
พี่ครับพี่อยากได้โอกาสแต่พี่พูดมาดีพี่
พรพูดไป พูดสิ่งที่มึงรู้สึกไปน้อง
พี่พูดได้ไหมจะได้รีบจบ
พูดไปพร
อะไรเหรอพี่
พูดเลยเห็นปะ
เขาบอกว่าอย่าเลยครับไม่อยากได้โอกาสเนี่ย
มันบอกขออีกทีดีกว่าพี่
ไม่ใช่อย่าเลยดีกว่าพี่
โอ้เราจะไปรู้อะไรวะมันก็ไม่กล้าพูดหรอกถูกปะล่ะ มันพูดแล้วก็ด่ามัน แล้วมันจะกล้าพูดได้ไงวะ เราหาเข้าใจมันบ้างดิ
หนูเข้าใจครับหนูถึงให้เขาไปมีคนใหม่นี่ไง
ทำไมเราถึงต้องผลักใส่ไล่ส่งให้ไปเจอคนอื่นวะ ทำไมเราไม่เป็นคนนั้นวะ
หนูไม่เคยนะ
ฮะ พี่ถามไปดิ
หนูไม่เคยมีสองรักแบบเฮียนะ
พี่ไม่เคยมีสองรัก
ฮานะเล่าให้หนูฟังหมดแล้ว
มันมีแต่ความรักนั่นแหละที่ทำให้พี่เป็นแบบนี้เว้ย
ไม่จริงอ่ะพี่ทำตัวพี่เอง
พี่ทำตัวพี่เองไง อ่ะพี่ถามเลยพี่ทำตัวพี่เองไง
ที่พี่ทำอยู่เนี่ย ก็เนี่ยพี่มีสองรักพี่ไม่รู้จักพอ
พี่รู้จักพอ
ใช่ครับ
แต่ความรักอ่ะมันไม่เคยพอสำหรับพี่
ไม่จริงอ่ะมีแต่พี่นั่นแหละที่ไม่พอสำหรับความรัก
โอ้ย เราเป็นผู้หญิงเราจะไปรู้อะไรวะ อ่ะถาม
ก็หนูเป็นผู้หญิงนี่ไงหนูถึงรู้อ่ะ
ถูกป่ะคุณ ใช่ป่ะคุณ
คุณใช่ปะคนมันไม่พอก็คือไม่พอถูกปะ
อ่ะ ถูกป่ะคุณ
อะไรฮะ คือคุยกันเรื่องอะไรอ่ะ
เออเอาไปนว่าคุณว่าใช่ป่ะล่ะผมถามคุณอ่ะถูกป่ะ
พูดว่าไม่ใช่ดิคุณ
ผมว่าใช่
เห็นป่ะเป็นไง
อุ้ย
เป็นไง ขนาดคนนี้เดินเข้ามายังรู้เลย
หนูผิดเองแหละหนูผิดเองดูดิคนที่เขาพอเนี่ยเขาไปนู่นแล้วเนี่ยเฮีย
มันเจ็บ แล้วมันเก็บอาการ จำไว้เถอะคนหลายใจ
แล้ว200 หนูอะ
เดี๋ยวไปดีกว่า
เบอร์ไปเหอะพร
ยิ่งคุยเรายิ่งผิดเว้ยไปดีกว่า